สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะลูกสำหรับการเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราได้มาถึงในหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า นะลูก ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าธรรมชาติแสนงามนะคะ ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติแสนงามนั้น จะเป็นอย่างไรเด็กๆพร้อมกันหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูออยก็มีบทอาขยาน ในชื่อว่ารักษาป่ามาให้นักเรียนอ่านไปพร้อมกับครูออย ซึ่งใครจะเปิดเล่มวรรณคดีสีเขียว เปิดได้นะลูกนะ ดูสารบัญแล้วดูว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าอยู่หน้าไหน จากนั้นเด็กๆเปิดไปนะลูกจะเจอบทอาขยานว่ารักษาป่านะคะ ระหว่างนี้หลายคนอาจจะกำลังหยิบหนังสือวรรณคดีอยู่ครูออยรอได้นะลูกหยิบได้เลยนะคะ หรือถ้าใครนะลูกไม่สะดวกที่จะเปิดหนังสือกำลังดูคลิปครูออยอยู่ สามารถอ่านบทรักษาป่าบนสไลด์ที่ครูออยขึ้นเลยนะลูกนะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่านก่อนนะลูกนะ อ่านตามคุณครูก่อนนะลูกหนึ่ง สอง สาม นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรค นับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน เดี๋ยวเราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะลูกนะ แต่อ่านให้กระชับขึ้นนะลูกหรือเร็วขึ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม เริ่มลูก นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรคนับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบาน ดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่ามารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์พร้อมกันว่า บทอาขยานบทนี้เขาพูดคุยถึงเรื่องราวอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาตินะลูกนะ ก่อนอื่นเราดูในส่วนแรก นกเอ๋ยนกน้อยน้อย บินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวราวสำลี ตรงนี้เขาเปรียบเทียบว่าขนของนกนั้นขาวเหมือนกับสำลีใช่ไหมลูก อากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่อง ฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรคนับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสาร สัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ อ่ะ พอถึงประโยคนี้จะพบว่า อากาศที่ดี อากาศที่ไม่มีมลพิษนะลูก ถือว่าสัตว์ต่างก็ดีใจ มนุษย์ก็ดีใจ และนอกจากนี้เป็นประโยชน์ต่อดินด้วยใช่ไหมลูก ซึ่งเขาให้ประโยคมาว่าสัตว์ชื่นบานดินชื่นใจนะคะ แล้วต่อด้วยประโยคว่าคนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษาป่าไม้ไทย ให้คนเรานะลูกช่วยกันดูแลอนุรักษ์ป่าไม้ สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ก็คือถ้าไม่มีป่าไม้ ทุกคนก็เหมือนว่าไม่รู้จะไปพึ่งพาตรงไหนแล้ว เพราะว่าสัตว์ต่างก็อาศัยอยู่กับธรรมชาติ แหล่งที่อยู่ แหล่งหลบภัย แหล่งในการสืบพันธุ์ทุกสิ่งทุกอย่างของสัตว์จะเริ่มที่ป่านะลูกนะ และคนเราเหมือนกัน ถึงแม้เราจะไม่ได้อาศัยอยู่ในป่า แต่มนุษย์ก็ต้องพึ่งพาอาศัยป่านะลูกนะ จึงมีประโยคมาว่า สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ แล้วเขาก็ปลุกกำลังเราด้วยคำว่าช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน ซึ่งบทอาขยานรักษาป่าจะพูดถึงป่าไม้ให้ประโยชน์อะไรกับใครบ้าง และนอกจากนี้ยังช่วยกันเพื่อให้เรามาปลูกต้นไม้ทดแทนใช่ไหมลูก ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูในสไลด์ถัดไปว่าจะพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งในบทอาขยานรักษาป่าอาจจะมีคำศัพท์ที่เด็กๆไม่คุ้นหู เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่ามีคำไหนเป็นคำศัพท์น่ารู้บ้างนะลูก คำแรกคำว่าลำธาร คำนี้นะลูกลำธารจะไม่ใช่แม่น้ำหรือลำคลองนะคะ จะเป็นน้ำที่ไหลมาจากภูเขาเลยนะลูก ซึ่งต้นน้ำเนี่ยจะอยู่บนภูเขา จากนั้นก็จะไหลมาเรื่อยๆ ตามหุบเขาตามป่าไม้นะจ๊ะ ถัดมาคำว่าไร้ ไร้คำนี้แปลว่าไม่มีนะลูก ถัดมาคือคำว่าพิษ พิษคือสิ่งที่เป็นอันตรายกับร่างกาย และอาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนทางด้านจิตใจนะคะ และสุดท้ายคำว่าสำราญ สำราญคือความสุขใจความสบายใจของเรานะลูก และถ้าครูออยให้คำถามกับนักเรียนหนึ่งคำถาม นักเรียนจะมีแนวโน้มในการรักษาป่าไม้อย่างไรลูก เด็กๆลองนึกคำตอบของตัวเองคนละหนึ่งข้อนะคะ นักเรียนมีแนวโน้มในการรักษาป่าอย่างไรบ้างนะลูก ซึ่งลักษณะของคำตอบเด็กๆบางคนอาจจะตอบว่าช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ไม่ทำร้ายสัตว์ที่อยู่ในป่า ไม่เผาป่า และไม่นำของป่าไปขายก็ได้นะคะ ซึ่งหลังจากที่เราได้อ่านบทอาขยาน เราก็สามารถแปลความหมายวิเคราะห์ออกมาได้ โดยเราจะเห็นได้ว่าบทนี้ธรรมชาติแสนงาม เขาจะเน้นในเรื่องของป่าไม้ให้เราช่วยกันดูแลอนุรักษ์ป่าไม้นะลูก ซึ่งป่าเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ ป่าเป็นแหล่งต้นน้ำทำให้มนุษย์และสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตคืออะไร คือได้ทั้งพืช ทั้งสัตว์ แล้วก็มนุษย์นะลูก เพื่อให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ได้ เราทุกคนจึงควรรักษาป่านะลูกนะ และสุดท้ายนี้สำหรับกิจกรรมเหมือนเดิมลูก ให้นักเรียนเตรียมใบงานแผ่นนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ใบงานแผ่นนี้นะ แล้วเปิดหาหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า หรือเด็กๆจะเปิดในส่วนของแผ่นสุดท้ายก็ได้ลูก เพราะว่าใบงานของหน่วยที่ห้าหรือวันศุกร์ครูออยเอาไว้ในแผ่นสุดท้ายนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนเปิดมา เด็กๆก็จะเจอในลักษณะแบบนี้นะลูก ห้า นี่นะคะ หรืออาจจะเขียนว่าธรรมชาติแสนงาม เรียนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมหรือ มจุดคจุดหกสี่ นะลูก เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเขาจะให้เด็กๆทำอะไรบ้างนะคะ ซึ่งโจทย์จะเป็นตัวสีดำตัวที่เข้มนะลูก เริ่มดูข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนท่องจำบทอาขยานรักษาป่าจากหนังสือเรียนวรรณคดีและวรรณกรรม ของปสองจะอยู่ที่หน้า ห้าสิบเก้า นักเรียนจะไปอ่านเป็นคำภาษาไทยให้คล้องจอง หรืออยากจะอ่านแบบทำนองเสนาะบทอาขยานก็ได้นะลูก เดี๋ยวครูออยนะคะจะอ่านให้เป็นบทอาขยานให้นักเรียนฟังก่อนนะลูกนะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนอ่านครูออยขออธิบายใบงานก่อนนะคะ ถัดมาข้อที่สอง ให้นักเรียนเติมคำตอบจากบทอาขยานในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง นกน้อยรู้สึกมีความสุข เพราะอยู่ในที่ที่มีอะไร เด็กๆไปอ่านบทอาขยานแล้วก็ไปวิเคราะห์ออกมา ข้อหนึ่งเราอาจจะตอบว่านกน้อยมีเอ่อนกน้อยรู้สึกมีความสุข เพราะอยู่ในที่ที่มี สิ่งแวดล้อมดี อยู่ในที่ที่มีอากาศดีอย่างนี้ก็ได้ลูก ส่วนข้อที่สามให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นจากการที่เราได้อ่านบทอาขยานรักษาป่าแล้ว ข้อหนึ่ง อากาศที่มีสารพิษจากท่อไอเสียของรถยนต์ ควันไฟ สารเคมีต่างๆ จะส่งผลเสียอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น อาอาจจะทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นได้รับสารเคมีโดยการหายใจเข้าไป หรือสารเคมีต่างๆจากโรงงานอุตสาหกรรม ถ้าปล่อยทิ้งลงแม่น้ำก็จะทำให้ปลานั้นตาย น้ำเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็น หรือสารเคมีจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยแบบเป็นควันไฟก็จะส่งผลต่อมลพิษทางอากาศ เราสัตว์และพืชถ้าได้รับมากๆก็เป็นอันตรายนะลูกนะ เด็กๆลองไปดูว่าเขาถามอะไรกับเราบ้าง ซึ่งโจทย์ส่วนใหญ่จะเน้นแนวเกี่ยวกับอนุรักษ์ธรรมชาติ และสุดท้ายด้านหลังนะลูก จะเป็นส่วนที่ว่างใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะลูกวาดรูปภาพธรรมชาติที่สวยงามตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ เด็กๆอาจจะตีกรอบก่อน ตีกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะลูกแล้วค่อยวาดก็ได้หรือใคร จะไม่ตีกรอบก็วาดเลย อย่าลืมนะคะว่าธรรมชาติที่สวยงาม ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะลูก วาดมาในด้านหลังของเอกสารนี้เลยนะคะ จะวาดแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะลูกนะ อย่าลืมทำให้สวย เพราะว่าส่วนนี้ครูออยมีคะแนนพิเศษให้ด้วยนะลูก เดี๋ยวเรามาฟังครูออยอ่านบทอาขยาน รักษาป่าโดยทำนองเสนาะนะลูกนะ เด็กๆพร้อมฟังแล้วนะลูก หรือใครอาจจะมาคลอเสียงไปพร้อมกับครูออยเลยก็ได้นะคะ ให้สัญญาณครูออยหน่อยลูก นับ หนึ่ง นับ สอง และนับ สาม เริ่มค่ะ อ่ะ ก่อนอื่น ก่อนเริ่มเดี๋ยวเปิดที่มันเป็นสไลด์ รักษาป่าเลยเด็กๆจะได้ดูไปพร้อมๆกัน
นกเอ๋ยนกน้อยน้อยบินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวราวสำลีอากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศ เจ้าเที่ยวท่องฟ้าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้ มีลำธาร ผู้คน ไม่มีโรคนับเป็นโชคสุขสำราญอากาศไร้พิษสารสัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษา ป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทด แทน